ฮัลโหล
โอ้โห โอ้โหจอพังที่หน้า
สวัสดีค่ะทุกคน ไม่เดี๋ยวรอ
เฮ้ย
เรามีคนแบ่ง
เฮ้ยมาแล้วครับ
เฮ้ยทำไมถึงมีชลันทรอ่ะคืออะไรอ่ะ
โอ้โหชลันทรมาเลยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน
แน่นอน
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรามีเวลา เรามีเวลาจำกัดนะฮะอย่าไร้สาระนะฮะ
เออ
ว่าด้วยเรื่องประเด็นความไร้สาระในวันนี้
เดี๋ยวเราดูคนอีกแป๊บหนึ่งรอคนอีกแป๊บหนึ่ง
รอดูคนอีกแป๊บนึงตอนนี้มีคนดูอยู่ทั้งหมด หกพันหก
หกพันหกพันเจ็ดแล้วฮะหกพันเจ็ดแล้ว
โอ้โห
ทุกคนอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมาก
ทิ้งฟิลเตอร์ว่านี่โอ้โหโคตร cool
เราไม่ได้แบบ เฮ้ย เราจะต้องแยกกันพูดแน่เลยวะ
มันยังเล่นไม่เป็นเลย
พักหายใจก่อนแป๊บนึง
ฟิลเตอร์ทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยอยากมีบ้าง
ไม่เคยไลฟ์เลย
ไม่รู้
อ่ะ อยากมีบ้างอ่ะ
อ่า
ใครก็ได้ทำให้พามุกหน่อยค่ะทุกคน ต้องทำไงอ่ะ
เรียกร้องเรียกร้องสุดนี่ หล่อมาก เปลี่ยนดีกว่า
โอ้จะออนแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลยสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีนะครับผม
สวัสดีนะครับ
เราอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากเอาจริงวันเนี้ยคือแบบไม่ไม่ได้ไลฟ์มาเป็นแบบปีกว่าแล้วอะแล้วก็ เออ ตื่นเต้นอะ
นี่ก็ไม่ได้คุยกับใครเลย
อืม <laughs> ได้เหรอเอามามามาเราเรามา
จริงบอกว่าผมไม่เคยไลฟ์นะครับ
เออ
เออ
เผื่อเบอร์บางคนยังไม่รู้จักว่าเราแสดงเป็นใครแนะนำตัวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมาผมชื่อชลันทรนะครับผมนี่ไป
เออบ้างอะแต่ไม่ไหววะ
อ่ะต่อไปต่อไปเร็วต่อไป
เออ
เวลาจำกัด
พี่บัวครับพี่บัว
ฮะอ้าวเหรอ กำลังเลือกฟิลเตอร์อยู่ <laughs> สวัสดีค่ะพามุกค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเป็นมรุตครับ
สวัสดีค่ะน้ำเพชรค่ะ
อืม
ค่ะ
น้ำเพชรอ่าว่าไป
นั่นแหละ ทุกคนแบบว่ากำลังสนใจกับฟิลเตอร์อยู่
คือวันนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้างเงี้ย เราจะได้เห็นฉากอะไรบ้างที่เกาหลี
รอฉากเปิดพี่มุก
เขาว่า เขาว่าทุกคนรู้กันหมดแล้วแหละเอาจริง
เออมาถึงดีเจพราวอย่างเท่ดีเจพราวอย่างเท่
โอ้ยเขินมากอะแบบตื่นเต้นอะเอาจริงซีนนั้นอะนี่คือลุ้นมากเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าแบบออกมาแล้วเป็นไงอะ
เออ
เอาจริง
อืม คือซีนนั้นเป็นไงบ้างรู้สึกว่าตื่นเต้นมากใช่ไหมแบบว่าแบบ คือทุกคนให้กำลังใจอ่ะใช่ไหม
ใช่ตื่นเต้นมาก
ซีนนั้นนะซีนเปิดตัวอืม
ทุกทุกคนแบบว่าให้กำลังใจอยู่ข้างล่างแต่ว่าล่าสุดฉันได้ยินมาจากคุณ
อืม
บี พี อาร์ บอกว่าพวกเธอสองคนหัวเราะฉันอยู่ข้างล่าง ใช่ไหม
Krating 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 คุณคุณคุณไม่มองคุณไม่มองคุณคุณพามุกเลยคุณมองคุณข้างหลังอะทิงไม่ได้เลย
ผมมองอยู่คือคือผมดูวิธีการทำงานของเขาว่าเออเขาสอนบัวยังไงให้เป็นดีเจ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งเขาเป็นดีเจจริงๆ
อืม อ่า
ใช่หรือเปล่า
อยู่ อยู่ในเรื่องสิครับ
วันนั้นคือน้องมินไม่ได้ไปด้วยไงน้องเลยไม่ได้ไปให้กำลังใจน้องอาจจะเป็นกำลังใจที่ดีของฉัน
ใช่แต่หนูเห็นเห็นเบื้องหลังอยู่ หนูรอดูอยู่หน้าทีวีเนี่ยฉากเนี้ย
เออตื่นเต้นจริงแบบ
อืม
ไม่พลาด
ไม่คิดว่าละคร ตอนวันแรกจะแบบตื่นเต้นขนาดเนี้ย เราพูดคุยกับทุกคนบ้างไหมสวัสดีค่ะทุก
เออ
ใช่
คน
อ่านคอมเมนต์หน่อยสิ
เอออ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยอ่ะ
อ่านคอมเมนต์ครับมาคุยกันครับ
อยากดูฉาก Krating กับพลจุบกัน รอดูเลยค่ะ แต่ยังไม่ใช่อีพีนี
เดี๋ยวได้เห็นแน่
้
ใช่
มันไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะโอ้โหมัน
มีคำถามอะไรอยากถามบ้างไหมคะ
มันมันมันเล็กมากอ่ะทำว่ามันใหญ่
อ่านไม่ทันเลยอ่ะ เออมันมันเล็กอ่ะ
เออเดี๋ยวติ้งดีๆนะครับขอบคุณครับ
ๆครับ
แต่ตื่นเต้นเนี่ย
เออจริง <laughs> แต่นี่ดี
ตื่นเต้นดิ
มากที่แบบว่าพูดคุยกันครั้งแรกแล้วแบบเหมือนมีเพื่อนอ่ะเพราะแบบถ้าไลฟ์อยู่คนเดียวก็แบบ เขินอ่ะเอาจริงไม่ได้แบบพูดคุยกับทุกคนมานานมากแล้วอ่ะ
ก็อาจจะแบบว่า
เออ
ไม่
นี่นะ
น้องมินเป็นไงคะตื่นเต้นไหมไม่ได้เจอนานมากแบบไม่ไม่ได้พูดคุยกันแบบเห็นหน้า
อืม อ่าตื่นเต้นไหมครับสัมภาษณ์น้องมิ้นดีกว่า
ใช่
ตื่นเต้นค่ะนี่รอหน้าจอเลยเนี่ย ตอนแรกตื่นเต้นกว่าละครก็รอไลฟ์นี่แหละ
<laughs> จริง
เออทำไมอย่างนั้นอ่ะ
จริง
ตอนไลฟ์นี่แบบเฮ้ยยังไงดี
คือแบบว่ามันไม่รู้จะพูดอะไรไงตอนที่แบบมาไลฟ์แล้วก็เรารู้สึกว่าแบบไม่เคยไลฟ์อ่ะแต่ว่าอยากออกมาคุยกันอะไรดีชวนคุยกันหน่อยนะครับ
อืม
อืม อืม
เมาโลดพี่บีพี่บีสวัสดีครับ
แม่มาแล้วพี่บีพีบอกว่าเบาโลด
เอาโลดเลยเอาอะไรอ่ะ
เมาอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เออ
เอา
ฝากทุกคนเปิด
คุณโอ๊คดื้อไหมครับ
ช่องสามนะคะกดสามสิบสามรอหน้าจอเลยนะคะอยากให้ทุกคนดูสดไปด้วยกันนะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กอะไรนะ
แฮชแท็กแฮชแท็กอะไรบ้าง
ดูสดอรรถรสความ
Krating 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 แฮชแท็กอะไรบ้าง Krating Krating แฮชแท็กอะไรบ้างเร็ว
ว่าไงคะ
น้อง
ความ
คุณ
มิ้นครับ
หวังหมู่บ้าน
อะไรดู
แฮชแท็กอะไรครับ
ความหวังหมู่บ้านเร็ว
พี่ดิงทำงานแล้ว
แฮชแท็กพราวมุกครับผมใช่ไหม
พามุกอะไรพามุกอะไร
อะไรอะไรอย่ามั่วอย่ามั่ว
เอ้ยเยี่ยมเลย แฮชแท็กอะไร
ไม่ได้เตรียมกัน
แฮชแท็กอะไรบอกนี้ มาเรา
พอ
เอ้ย
ผมจะรู้ไปพร้อมทุกคนเลย
มุก อี พีหนึ่ง
เอ้ยเห็นไหมน้องมุกเอ้ยน้องมิ้นยังทายถูกเลย
เออ
แล้วอีกอันนึงอะไรนะต้องต้อง
โอ้คิดได้อะ
ต้องอีกอันนึงไม่รู้อีกอันนึงอะไรนะจำไม่ได้อะของพี่บีอะ
แฮชแท็กอะไรนะ
อะไรนะพี่พี่พี่บัวดูสด
อันเนี้ย ดูสดอรรถรสความฟินวันนั้นน้องมินก็พูดได
ดูดูสด
ดูสดอรร้ถรสความฟินอืม
ใช่ไหม
เออ
อืม
หนูแบบมองหน้าพี่
แม่ตั้ง
เออดู
ใครพูด
<laughs> สลันทอนใจมันได้เออพี่การสวัสดีครับ
ทำไมพี่
มา
spoil
คนเยอะ
ขายของ
ละคร
จังเลย
ขายของดีกว่า
ค่ะ
ขาย
ขาย
นี่
ของขาย
ของ
ไงเห็นไหม Love Drama
ของ เอ อ
บอกว่าแฮชแท็กพาวมุก อี พี หนึ่ง
อืม
ทิ้งไหนโชว์เล็บดีเล็บยังไม่ยาวอีกเหรอ
ยาวแล้วนี่ไง
โหยังอยู่อีกเหรอ
ดูยิ้มยิ้มมันหายไปแล้วอ่ะ
เออเออเออเริ่มยาวแล้ว
นี่คือต้องไปเอาออกแต่ว่าร้านร้านปิดอยู่ไงตอนเนี้ย
อืมรอต่อไปจนมันออกไปเองอะ
นี่ นี่ไงแฮชแท็ก จริงเหรอมันต้องไปเอาออกปะ
ก็ถ้าสมมติว่ามัน
แป๊บนึงนะ
ตอนนี้
ยาวเราก็ตัดออกไปเรื่อยๆก็ได้
อืม
<laughs> ไร้สาระมากเลยอะไรก็ไม่รู้
เริ่มไร้สาระเริ่มคุยเรื่องเล็บกระทิงแล้วเฮ้ยเขาเรื่องพามุกเขาเรื่องพามุก
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง เออจะเห็นอะไรบ้างครับพี่พลครับ
เออ เออเห็นอะไรบ้าง อะไรนะพี่โยนมาเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> โยนเก่ง
ขายของไง
อ้าวซีนเปิดตัวไงก็คือได้เห็นซีนเปิดตัวพามุกใช่ไหมแล้วก็ซีนเปิดตัวของชลันทรแล้วก็มรุตด้วยแล้วแล้วก็เป็นการเจอกัน ครั้งแรกตอนโตของชลันทรกับพามุกอืม
อืม
อ่าฮะ
นี่แล้วผมก็จะได้
แล้วก็จะมี
สุดยอด
เจอน้ำเพชรครั้งแรก
ซีน น้ำเพชรครั้งแรกใช่ไหมเอ้ยซีนนั้นน่ารักเรารอดูเลย ตอนนั้นถ่ายเป็นไงนะคะ
ทีนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะพี่ทิงกี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงนะคะ กี่เทคนะคะ
ถ่ายนานมากครับซีนานครับ
แค่นั้นวะ
น่าจะเป็นร้อยถ้ารวมๆกัน
คือฮาที่คือคือฮาที่สัมภาษณ์ที่บอกว่าแบบว่า กลัวเจ็บครับคือเขาบอกว่ากลัวน้องเจ็บเหรอเปล่า กลัวผมโดนประตูหนีบเนี่ย โคตรแย่
นั่นแหละพี่ทิง
เอ้ยคือประตูมันประตูมันแบบว่ามันเขาเรียกว่าไงมันมันต้องรอจังหวะให้มันถูกๆใช่ไหมแล้วเราต้องแบบเอามือเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอ้ยจะหนีบปะวะ
โอ้ยน้องๆโดนหนีบทั้งตัวยังไม่เป็นไรเลย
อันนั้นเขากด stop ให้น้องวิน
เออ
เออได้เห็นแน่นอนแค่ได้ดูที่ไลฟ์แค่นี้ก็สนุกแล้ว
อืม อ่าเราได้เห็นอะไรอีกได้เห็นอะไรอีกของกระทิงก็คือแบบซีนเปิดใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ได้เห็นฉากสวยๆในเกาหลีของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่
อืม
มีมีซีนบูด้วยมีซีนบูของผมด้วย
เออซีนบูด้วย
อย่างหนาวเลย
ใช่ หนาวมากเราแบบอยากจะบอกว่า
ส่วนเพื่อนทีมก็เดินชิวให้กำลังใจนะครับส่วนส่วนเพื่อนพลก็บูกันไป
วันนั้นที่ใส่ชุดที่แบบว่าว่า
เออแต่ช่วงนั้นไปอากาศดีมากเลยนะช่วงนั้นที่เราไปกันอากาศดีมาก
เออ
อืม
อืมเทคนิคเยอะหรือว่าอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรครับซีนนี้เหรอ ซีนซีนไหนครับพี่บี เรื่องนี้นางเอกจำเป็นอยู่ไหมจำเป็นครับ
โอ้
เฮ้ย
เอ
จับจิ้นนะพี่บัว
อ
สุดยอดยอด tag team ดีมาก
เอ้ย พอได้วะพอได้ผมพอได้ครับ
พอได้พอได้
ได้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 
พอตัวอยู่พอตัวอยู่
แล้ว นี่คือนั่งอ่านคอมเมนต์ก็เพลินอยู่
ทิง ทิงกับน้องมินมี Twitter ปะ
ไม่ขึ้น
ไม่มีครับเล่นไม่เป็น
ไม่ ค่ะ
โอ
เออ้นี่นี่ก็เล่นไม่เป็น
ทิ้ง อะไรเนี่ยสอบตกอีกแล้วสอบตกอีก แล้วเพื่อน
นี่ก็เล่นไม่เป็นแต่สมัคร
เดี๋ยวสมัครครับ
ไม่เดี๋ยวคุณแม่มีเดี๋ยวคุณแม่ฟัง
เพื่อพามุก
ไปเลยไปเลยเนี่ยอีกยี่สิบนาทีไปสมัครเลยไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคอมมาสมัครตอนนั่งดูเลย
เออ
คือมันมันเล่นเหมือนไอจีใช่ไหม
อ่ะเจ้าพ่อบอกเขาสิ
คล้ายๆกันก็คล้ายๆกันหมดอะ ไม่ไม่คล้ายนะหรือว่าคล้ายไหม
อธิบาย
ไม่น่าช้านะพี่
ไม่น่าคล้าย
เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลองพี่จริงเพื่อนผมชอบมากขอบคุณครับ
อืม
วันนี้จะไปแทกูทิป
อีพีแรกเราก็ใส่กันเลยเนาะพี่มุกกับเพชร
ใช่
อ่า
เป็น
มี
มี
พี่น้อง
พี่น้องด้วย
ปะทะ
ที่
ใช่ไหม
อารมณ์กันเลยใช่ไหม
รัก
ตีกันเลยในบ้าน
รักกันแต่ทะเลาะกันตลอดเลย
เจอหน้ากันทีไรก็ ใส่ พอเจอมนุษย์ก็ใส่พี่รันก็ใส่
กัดกันตลอด เออ ใส่เก่ง
อืม
ไม่ญาติดีกับใครเลย
นี่ได้อ่านคน
ฉันไปเปิดในทวิตแล้วนะทุกคนตอนสองทุ่มฉันเปิดแล้วหนึ่ง
ใช่ อ้าวเหรอแห้งเด็กแป๊บหนึ่งเปิดแท็บ
เฮ้ยมีมีโทรศัพท์สองเครื่องด้วยอ่ะ
อันนี้เครื่องเก่าที่ใช้อยู่นะเนี่ยที่ไลฟ์อะคือเครื่องใหม่
ได้ได้ได้
อ๋อ
แล้วมีมีทวิตปะ
อ่ะ
น้องมิ้นมีทวิตปะ
ไม่มีค่ะ
อะไรเนี่ย
ต้องไปสมัครแล้ว
อืม
เพิ่งเข้ามาฮะคืนนี้
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปสมัคร
เฮ้ยเดี๋ยวไปสมัครพร้อมกันเดี๋ยวไปสมัครพร้อมกัน
พามุกตื่นเต้นสุดตอนแรกเห็นทั้งสี่คนเลยไหมคะเห็นทั้งสี่คนเลยค่ะอ๋อแล้วก็มีไปอ่านเจอมาอันนึงทุกคนถามว่าเอ่อพามุกเป็นภาคต่อของตาบาปสีชมพูเหรอคะก็ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ภาคต่อค่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มามาแก้ให้มาแก้ให้เพราะแบบมีคนถามมาเยอะมากว่าแบบเออเป็นภาคต่อของตาบาปเหรอ ค่ะ
ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่เด้
อะ
<laughs> ไม่ใช่
ไร เล่นจบไปแล้วยังงงอีกเหรอทิง
เออไม่ช้าจังอะเราอะช้าจริงๆเลย
อ๋อ ก็คือตั้งใจ ฟังอยู่เออมันอาจจะต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เหมือนไม่ได้เล่นเรื่องเดียวกันแต่ตอนที่ผมพูด ระวังโควิดขอบคุณครับรักษาสุขภาพเช่นกันนะครับ ทำไงอ่ะเดี๋ยวนะ
คือตอนนี้คอมเมนต์มันขึ้นมาจนแบบไม่เห็นหน้าทิงกับมินเลยอะ
เขามีคนรอตั้งแต่ เฮ้ยขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ไม่นะก็ก็ก็เห็นประมาณแบบ
หรอ
สามข้อความอะ ได้ได้อยู่อะพออ่านได้อยู่
ของเราของเราคือมันปิดหน้าทิ้งหมดเลยอ่ะ ก็คือไม่เห็นหน้าทิ้ง
เออทิ้งโชคดี
หนูปิดหน้าพี่บัว
เออ นี่ก็
มัน ออกยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ English please
ฮัลโหล
ใช่ซิง
Hello สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ
อ่ะแล้วแล้วมีอะไรอีกนะแล้วแล้ววันนี้มีอะไรอีกนะ
วันนี้มีอะไรอีกก็จะเป็นเรื่องราวที่มันเหมือนแบบค่อยๆปูตัวละครว่าตัวละครแต่ละตัวแบบ
อืม
เป็นยังไงพื้นฐานที่บ้านเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ดูจนจบนะคะแล้วก็มาบอกเล่ากันด้วยนะว่าแบบ อี พี หนึ่ง เป็นยังไงบ้างนะคะอยากฟังคอมเมนต์จากทุกคนนะคะ
อืม
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ใช่ตื่นเต้นมากครับผมตื่นเต้น อะไร Krating เหรอครับ
โอ้โห ลำบากผมพูดก็ลำบากอยู่แล้วครับ
หรอ
ใช่ครับ บ๊ายบาย
แต่ไปฟังแล้วไปฟังแล้วเวอร์ชั่นที่พลร้องอ่ะ
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
Image ใจเอ๋ย
อืม
เพราะเพราะ
ได้เอ่ย เออ
ไงฮะทิ้งตอนที่เล่นเกมร้องว่าไงใจเอ๋ยอะร้องว่าไงนะ
<laughs> ไอ้โพสเดี๋ยวทุกคนด่าเดี๋ยวผมจะโดนด่า
ไหนไหนว่ามาว่ามาอยากฟังแล้วเปิดมาขนาดนี้แล้วต้องต้องลองละทิง
ร้องอย่างมั่ว ร้องอย่างมั่ว
ไม่คือคือที่คิดว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งแล้วคนเอามาร้องอะไรอย่างนี้คิดว่าแบบเหมือนเป็นเพลงที่แบบว่าเพลงสมัยก่อน
แล้วร้องว่าไงนะแล้วร้องว่าไงอ่ะ
อะไรโอ้ใจเอ้ยอะไรนะ
อ่ะเกิน
ไม่มันคือมันคนละเพลงมันเป็นเพลงสมัยก่อนคือที่เข้าใจผิดว่าเอ้ยไอ้พลมันเอากลับมาร้องแล้วเอามาประกอบละครอะไรอย่างนี้
อ๋อโอ้ใจเอ๋ยเฉย
แล้วก็คือก็เล่นเกมกับพลอยู่ก็เอ้ยเพลงนี้เพราะว่าเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็บอกเอ้ยไม่ใช่
อ่า
ของ Image
อืม
ใช่ไหมของ Image กับพล
อ่าก็บอกว่าให้ร้องร้องเพลง ร้องเพลงคู่อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้คนนู้นร้องเลยครับ
คนไหนน้องมิ้นท์น่ะเหรอน้องมิ้นท์ร้องเพลงได้
เพราะเขาเตรียมร้องเพลงผู้หญิงแล้วนะ
เอ้
พี่บัว
เอ้ยไม่ใช่
ย
มินน้องมินก็ร้องได้
มันไม่ดีนะ
เมื่อกี้แอบเห็นพี่
เฮ้ยจะออนแล้วอีกห้านาที
พี่เพื่อนมาถามว่าพี่ไม่ใช่พิงเขาสองทุ่มครึ่งฮัลโหล
เอาเหรอครับ
ทิ้งตื่นก่อนทิ้งไม่ใช่โมโหทิ้งทิ้งฮัลโหล
ขอโทษครับ ก็ผมเห็นเขียน
เฮ้ยคุณนี่ยังไงเนี่ย
สองทุ่มยี่สิบ
เมื่อกี้พี่พี่เพื่อนถามว่าถ่ายที่เกาหลีเป็นยังไงบ้างให้เล่าให้ทุกคนฟังหน่อย
อะไรนะ
ใช่อ๋อถ่ายที่เกาหลีเป็นยังไงบ้าง
เอาอะไรนะเอาใหม่ดิ อ๋อที่เกาหลี
ไม่ใช่ถามว่าถ่ายถ่ายที่เกาหลีเป็นไงบ้างเล่าให้ทุกคนฟังหน่อย
ถามว่าถ่ายที่เกาหลีเป็นไงบ้าง ใช่
อ่ากระติกน้ำน่ารักมากอ๋อไม่ใช่
เล่าเล่าที่เกาหลีครับ
ที่เกาหลี นี่ก็คือมันก็มันก็แบบเป็นเป็น feel แบบหนาวหนาวอะไรเงี้ยบรรยากาศดีๆแต่คือชุดเรามันไม่หนาตามไงแล้วมันมีอยู่ซีนหนึ่งว่าที่แบบ
อืม
เนี่ยที่ที่ที่เจอพามุกตอนแรกๆเลยแล้วแบบ คือพามุกชุดแบบอื้อหือชุดถอดเสื้อคลุมมาให้เราอีกอ่ะ
ก็ชุดดีเจอ่ะ เออชุดดีเจที่บางมาก
เออแล้วแบบชุดแบบบางมากๆอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้โห
เออ
ๆแล้วตอนนั้นคือ
พูดไดล็อกได้ไงเอางี้ดีกว่า
ต้องต้องถ่ายตอนกลางคืนด้วยไงพอกลางคืนมันยิ่งหนาวไงแล้วตอนนั้นน่าจะแบบกี่องศาสักสามสี่องศามั้งกับชุดนั้นน่ะคือตอนแรกอ่ะที่ถ่ายตาบาปอ่ะ คือ Pon พูดไม่ได้แบบพูดไม่ได้เลยแล้วหลายเทคมากแล้วก็แบบทำไมอ่ะเป็นอะไรทำไมไม่พูดอ๋อพูดไม่ได้ปากมันแข็งแบบคือมันอ้าปากไม่ได้จริงๆอ่ะแล้วนี่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยตอนนี้คือเข้าใจ
อืม
เออ
แล้วเพราะว่าแบบพูดไม่ได้จริงๆมันพยายามจะอ้าปากแล้วแต่ว่าแบบมันพูดไม่ได้แล้วปากก็สั่นแล้วฟันก็กระทบกันกึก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 อย่างเงี้ยแบบว่า
ใช่ คือเหมือนร่างกายมันแบบว่าร่างกายมันต้องการให้แบบ
หนาวมาก
แบบเก็บเก็บเก็บความร้อนไว้อะไรเงี้ยมันก็เลยไม่อยากให้พูดแบบเปิดปากออกไปเลยพูดไม่ได้อะไรเงี้ย อืม
อืมหนาวมากแบบหลายเทคมากจำได้แล้วตอนนั้นก็แบบเท่าไหร่อ่ะหลายหลายทุ่มอ่ะ เที่ยงคืนหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
มันก็หลายทุ่มนะ
เออนะ
ก็กลับไปดูรูปก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะคือทีมงานทุกคนแบบว่าใส่ชุดแบบหนามากเราแบบทำไมชุดบางจังอะไรเงี้ยแล้วเสื้อยืดเลยเสื้อคลุมตัวเดียวจบ
หลายทุ่มแก่วะ แล้วมีซีนของทีอีกอะที่ตอนนั้นอะที่มันพูดประโยคเดียวอะ
แล้วมันมีซีนของ Krating มาก Krating กับ Mint น่ะ Krating กับ Mint น่ะ
จำได้ป่ะตอนข้ามถนนที่มันพูดประโยคเดียวอะที่พูดว่าอะไรนะ
เออ อ๋อ มีอะไรร้าน
กับกับเราว่ากับเราว่า
ใช่บอกว่ามีอะไรร้านเออแล้วคือตอนนั้น
เออ
อ๋อใช่
น่ะ
มีละละละ
ใช่คือพูดว่า
อันนั้นฮามากมีไม่มีอะไรร้าน
ไม่ทายจริง
แล้วคือไอ้พลบอกว่าตอนแรกอ่ะ
คือบอกมี มีอะไรหรือเปล่าวะรัน
เออ
เออ
แล้วทีนี้รถเมล์อะขับเร็วมากเลยแล้วตอนแรกคนบอกเนี่ยเอ้ยเอาถุงทรายแบบปิดปากไว้เว้ยเพื่อนมันจะได้แบบร้อนๆแล้วทีก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวแบบไหวไหวไหวแล้วพอไปถึงข้างข้างถนนแล้วต้องพูดแล้วใช่ไหมแล้วรถเมล์ผ่านแบบฟู่แล้วแบบเร็วมากแล้วมันเย็นอ่ะมีอะไรอะไร แล้วคือ แล้วคือตอนนั้นที่ฮามากแล้วคนอย่างเยอะอ่ะแล้วเขาแบบดูเราอยู่ด้วยแล้วเราก็โอ้ขอโทษครับ
เออ อืมมีอะไรหรือเปล่าไอ้รัน
เอ้ยแต่
เกิน
อากาศดีอากาศดีมากคือชอบมากตอนที่ไปตอนนั้นนี่ถือว่าแบบเป็นประสบการณ์ที่ดี
อ่าแล้วแล้วแล้วน้อง Mint มีซีนที่แบบว่าพูดยากๆไหมอะไรเงี้ยมีไหม
มีก็ซีนซีนที่พี่บัวถ่ายว่า
มีของน้องก็หนาวอันนั้นอ่ะ
ไอ้ที่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ที่พี่บัวถ่ายว่าน้ำตาคลอนี่คือเศร้าหรือว่าหนาว
อ๋อที่
อ๋อ
จริงๆ
ในสตอรี่
ซีนนั้นคือแบบไม่ได้ดราม่าอะไรเลยคือพี่ทิงเดินออกไปแล้วหนูก็งง แต่น้ำตาแบบคลอแล้วแบบปากก็แบบขยับไม่ได้
ไออันนี้ปะ
อย่างที่พี่บัวบอก
ที่เอียวกังปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ปะเออที่นั่น
ใช่
โคตรหนาว
หนาวมากเลยนะ
หนาว
หนาว
ที่นั่นหนาว
จริง
มาก
มาก
เราไม่เคยเจอแบบเย็นจนพูดไม่ได้พอเจอแล้วแบบ
เออหนาวจริงเข้าใจเลยอ่ะเราแบบ
พี่ทิงเอีย
เออ
แบบเกาหลีเขาถ่ายกันได้ไงเนาะตอนแบบอากาศหนาวๆอ่ะ
อืมต้องชินมั้งเลย
อืม
อืม
นี่มีซีนแบบว่าใส่ใส่ชุดนอนอ่ะออกออกมาคุยกับน้ำเพชรข้างนอกอ่ะ
ของ อ่ะคุยแล้วอย่างตึงอย่างตึงหน้าตึงหน้าตึง
โอ้โห คือแบบว่า
แล้วคือแบบมีเสื้อแบบ
ต้องเต้นอ่ะคือต้องเต้นแบบว่าเราต้องเต้นแบบว่าก่อนที่ห้าสี่สามสองต้องแบบเอ้ยให้มันร้อนๆก่อน
เสื้อแค่ชั้นเดียว ที่วันนั้นมันมันศูนย์ศูนย์องศาหรือลบหนึ่งนี่แหละตอนที่เราถ่าย
สูเออ
ลบหนึ่งจำได้ว่าวันนั้นลบ
ใช่แล้วเราใส่ชุดนอนอ่ะ
ใช
หนึ่ง
่
จำได้เลยพี่แดนที่เป็นเสียงอ่ะเราเต้นอะอยู่ข้างนอกมันหนาวมากอ่ะ
โอ้ยอันนั้นแบบสุดมาก
เออใช่พี่แต่ทำเสียงเขา
แบบทุกคน
มีคลิปอยู่แต่
เต้นแบบ
ทุกคนแบบทีมงานต้องเต้นอ่ะเพราะว่ายืนเฉยๆไม่ได้เพราะว่ามันหนาวมาก
ว่าอยู่ของใครไม่รู้ที่ไหน
เออพี่แดนพี่แดนพี่แดนเต้นอยู่
เออ <laughs>
พี่ดิงจำ ได้
เออแต่ว่าดูแบบคือหายหนาวเลยก็แบบว่าแต่ว่าทุกคนคืออยู่ด้วยกันไงมันเลยสนุกไง
ใช่
อืม
ก็ไปถ่ายเกาหลีก็สนุกนะอะไรเงี้ยแบบชอบด้วยบรรยากาศดีอืม
อืม ใช่ เฮ้ยเราไปนานไหม
เราไปกี่วันเนาะ
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์
หรอจำไม่ได้ เรายังมีวิดีโออยู่เลยที่แบบเราพยายามจะพ่นควันออกมาแต่แบบว่า
น่าจะ เก้าวันสิบวัน
<laughs> ทำไม่ได้ เดี๋ยวไว้จะโพสต์ลง story ให้ทุกคนดู คราวหลังอยากชวนแบบเจบิวกับคือมันรวมกันได้แค่สี่คนใช่ปะมันได้แบบสูงสุดแค่นี้ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลย
มันมากกว่านั้นได้ปะ
เออหรอแต่ถ้าหกคนเราคงแย่งกันพูดมากเลย
โหมากกว่านี้คือจอเล็กนิดเดียวอะนะ
มันเป็นจุดจุดจุด
เออ
เฮ้ยหัวหน้าแก๊งเราอยู่ไหนเนี่ย จันตาเนี่ยหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
เพื่อนพี่ตา
พี่ตาได้จะเปิด
เออ
ไป
ทีวีรอแล้วนะครับ
มาเลย
อืม
สองทุ่มยี่สิบเอ็ดแล้ว อีกสิบนาทีละครจะมาแล้ว
อืม อืม
เราดูฉากพี่โออะ
รอดูฉากทุก
ตื้อตื้อ
อะไรเนี่ย
คนค่ะ ตื่นเต้นมาก
รอเชียร์
ไอให้ทุกคนฝากดีกว่าว่าแบบ วันนี้ อี พี หนึ่งจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วเดี๋ยวเราไปดูละครกันดีกว่า
อืม
เตรียมตัว วอร์มมือไว้ปั่นทวิต
ใช่ วอร์มนิ้วโป้งแล้วคือเราวอร์มเราวอร์มเยอะอยู่แล้วก็ที
เดี๋ยวไปสมัครก่อน
เราวอร์มเก่งอยู่แล้วนิ้วโป้ง แบบโอ้โห
<laughs>
เซียนเกมเซียนเกม
สี่ทุ่มครึ่งเดี๋ยวทักไปครับเพื่อน
เฮ้ยใจเย็น
เราเล่นเราเล่น เดี๋ยวตั้งใจไปอ่ะพี่บัวบอกให้ฝากละคร จะไปดูแล้ว
อ่าเริ่มจากทิงก่อนเลย
ทิ้งก่อนเลยก็ทิ้ง
ผมก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยโอเคได้
เฮ้ยไปเลย
ครับก็ ผมขอฝากละครของพวกเราด้วยนะครับผมเราก็ตั้งใจทำงานมากเลยครับแล้วก็มีทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงอีกหลายคนเลยนะครับไม่ใช่แค่พวกเราแค่สี่ คนนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบผลงานที่พวกเราทำนะครับ
เอ้ยพูดดีว่ะ
จริงจังวะจริงจังวะ
ยอดยอด มือให้เดี๋ยวมือให้ พูดดีพูดดี
ตั้งใจแล้วเนี่ย
อ่ะน้องน้อง
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ตอนแรก <laughs> ตอนแรกก็รับรองว่าการเจอกันครั้งแรกของ ทุกๆคนนี้แบบแซ่บแน่นอน แล้วก็ ของพราวมุกกับน้ำเพชรก็คือแบบ พ่นไฟตั้งแต่ตอนแรกเลย
ดราม่าหนักมาก
ใช่ค่ะ ต้องติดตามนะคะ แล้วหนูคือรอดูซีน ตืดๆถึงพี่บัวอยู่
ทุกคนรอดู ฉันรู้สึกกดดัน
ทีเด็ดทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยบอกเลยทีเด็ดมาก
อย่าอย่าคาดหวัง
อยากดูนะไป
ทีเด็ดเลย
พี
อ่ะ
นะทีทีเด็ดเลย
่
ฮอตมากอะครับคือซีนนี้ฮอตมากครับ
ใช่ฮอตมาก
นี่
ยอดจริง
พาวมุกเหรอ
อาจารย์สอนคนข้าง
อย่าชงดินะไม่อยากตบอย่าชงอย่าชง
โอเคโอเค
ก็ต้องหามุกดิเพื่อนโอ
โอเค้โอเคโอเคครับ
ครับแล้วก็ฝากอวยพรด้วยนะครับก็อีกไม่กี่นาทีการรอคอยก็ใกล้สิ้นสุดแล้วนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับสนุกไปกับละครของพวกเราที่เราตั้งใจทำแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับแฮชแท็กนะครับเดี๋ยวให้คุณคุณคุณสีบัวฝากแล้วกันแฮชแท็ก
ๆค่ะ
แม่นอยู่แล้วเนี่ย
คนจำไม่ได้จำไม่ได้
เออ
จำไม่ได้
อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมาก คือตื่นเต้นแบบเหมือนทุกคนเลยอ่ะ ไม่ คือเป็นครั้งแรกนะที่รู้สึกว่าการเฝ้ารอดูละครแล้วแบบตื่นเต้นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ทุกคนตั้งใจทำเต็มที่ค่ะ แล้วก็แบบ ขอบคุณมากๆทุกคนเลยที่รอดูจนถึงวันนี้ ก็เป็นวันนี้ที่รอคอยจริงๆ